ไปแนะนำตัวหน้ากล้องก่อน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
ครับพี่มีผมครับ
ไปดี
อ่า
พี่มีนมายืนตรงนี้สิ
โอเคมายืนตรงนี้สิ
ยืนตรงนี้เร็ว
ไม่ใช่ยืน
มายืนไม่ต้องกลัว
ไม่ต้อง ไปอยู่ตรงนี้หรอก
มายืนก่อนเร็วจะไป
กล้าแสดงออกจะได้
ญี่ปุ่นหรือเปล่า
ตังค์ไปเที่ยวเจแปน
มาจะไปเจแปนต้องมานี่
เดี๋ยวสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมชื่อมีนครับ
ครับ
ครับวันนี้
วันนี้
ผมจะมาแสดง
ผมจะมาแสดง
อะไรให้ดูครับ
อะไรให้ดูครับ
บทบาทแรก
บทบาทแรก
ดีใจ
ดีใจ
ทำยังไงอะ
เย้
บทที่สอง ร้องไห้ บทที่สามตกใจ บทที่สี่บทสำคัญมากปากเบี้ยวมือหงิก
มือ
หงิกอีกหงิกอีกนิดหงิกอีกเบี้ยวอีก
ยิกอีกยิกอีก
เดินขาเป๋ด้วยเดินขาเป๋
เดินขาไปเออ
อีกบทหนึ่งครับยิ้มหวาน แต่ไม่เห็นฟันยิ้มไม่เห็นฟัน บทที่ห้า ส่งสายตาปิ๊งปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งกับกล้องมองที่กล้องปิ๊งปิ๊งจีบสาว
มองที่กล้องเลยครับมองที่กล้องนี้ครับมองที่กล้องยิ้มเลยครับยิ้มเลยครับยิ้มทำตาหวานเลยครับ
ปิ๊ ว
ทำตาหวานเลยครับ
บทที่หก แปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมน เตรียมปล่อยใย บทที่เจ็ด ส่งจูบให้สาวดิ ส่งจูบให้สาวเนี่ย
ผมรักคุณ
ผมรักคุณทำอย่างนี้ด้วย
ผมรักคุณ
ทำอย่างนี้ บทที่ห้าเล่นกีตาร์ โซโล่โซโล่ด้วย
ใส่หัวด้วยใส่หัวด้วย
หัวด้วยมันอีกมันอีกโอ้
ทำหน้ามันอีก
ทำหน้ามันโอ้ยมัน feel มันได้เอากีตาร์ที่พื้นเลยโอ้โหมันมาก
โอเค โอ้โหมันมาก อาทีนี้จะเป็นวันเฉลิมนะทีนี้วันเฉลิมเขาต้องร้องไห้
ร้องไห้
แล้วก็เรียกแม่
เรียกแม่แล้วแบบแม่จ๋า
แบบ เออพูดอย่างนี้แม่
แม่จ๋าแม่จ๋า
เนาะ
หลังจากที่วันเฉลิมร้องไห้ปุ๊บ
ตก
เป็นเด็กพิการปากเบี้ยว
ลงกุญแจฝากไว้ที่ไอ้กองหรือว่าไง
ปากเบี้ยวแล้วก็
แล้วให้เก็บกับพี่เด่นใช่ไหม
มือหงิก
ใช่
นะเดี๋ยวอิงเอากุญแจ
ปากเบี้ยวมือหงิกแล้วเดินไปหาคนข้างนอก
อิงอ่ะให้ไอ้กองไปแล้วกัน
เออ
นะ
ปากเบี้ยวมือหงิก
เออก็บอกมันเก็บไว้ตรงไหนก็
เอาไม่ต้องออก
ไม่ต้องออกจริงมานี่คือการแสดงมาโอเคยืนตรงนี้
งั้นก็เดี๋ยวอิงกลับ
บทที่8ร้องเพลง และแดนซิ่งด้วย มันมากกระโดดจ้ำสักสองที ขอบคุณนะคะก่อนขอบคุณกล้องก่อนครับ
ขอบคุณนะครับ
ที่ติดตามชมผม
ที่ติดตามชมผม
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
เจอกันใหม่นะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บให้กล้องด้วย